เอ๊ะเสีย โอ้ เจ็บประหยัดเหรอ ไม่เดี๋ยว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 
Up, up,
บอกแม่ส่งส่งกระตังมาตั้งสองปอนด์นะแกเลี้ยงดูเว้ย
up,
เนาะ
up, up, up. กินนมแล้วมั้ง มัมมัมละ
ส่งแม่แล้วพุ่น อืมแล้วต่อก็ฟังเลยพุ่นนี่ เดี๋ยว
ดูดใหญ่เลยดูดใหญ่เล
เบอ
ย
ดูที่กล่าวมาที่มันเหลือน้อยเดียวมันหมดตัวเดียว สมมติแล้วน่ะ
กรึ๊บ
เออหมดแล้ว
จะหมดแล้ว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  กินได้เดียวจะหมดแล้ว เห็นได้เดียวจะหมดแล้ว เห็นได้เดียวจะหมดแล้ว แอมได้เดียวจะหมดแล้วแอมได้เดียว หมดแล้วเว้ย
เย้
หมดแล้วเว้ยเดี๋ยวจะไปเอาแหมใหม่แล้วเนอะ
เยอะ
บังสิ
แม่ซาลาเปาหน่อยด้วย ใส่แม่ ซาลาเปาด้วยด้วย เอ้ยไปขี้อ่ะ เดี๋ยวดี คอยเดี๋ยวหมา เฮ้ยคอยมา เฮ้ยคอยมาแล้ว มา นี่อย่าอย่าเดี๋ยวคอยมาเลี้ยว อยู่แล้วมันเลี้ยว เดี๋ยวคอยมา เดี๋ยวคอยมาเลี้ยว ไม่หมดยังเหลือฮะ เดี๋ยวคอยมาแล้ว เดี๋ยวคอยมา เดี๋ยวคอยมาแล้ว คอยมาแล้ว คอยมาแล้ว พอแล้ว โอ้ย อี เดะ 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 เอออย่างไรก็คือเฮ้ย
บังแสง
อี
อืม
แดะ
อืม
ซาลาเปาหน่อยแล้วนะ ยังห่อยัง
เฮ้ย เอ้า ดิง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  จุบส่งไงจุบส่งไง ดิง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  อืม อืมอืม อืม มีใครเล่นเตยฮะ อืมจมคนเดียวฮะนะ จมคนเดียวฮะนะ อืม อ่า อืม อืมอืม ได้ เออเออเอออุ้ย อืมจมคนเดียวนะ โอ้โห
ของกินโดนคนอยู่แก่นู่น
อืมอืม
อ่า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  นี่พ่อพ่อนะ พ่อว่าจะอู้ก็มีสีกัน